เอาละครับ สวัสดีครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง CODEHERO นะครับ อยู่กับผมบิ๊กนะครับ วันนี้ครับเรากลับมาการรีวิวของเล่นจาก Bandai กันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะรีวิวเป็น Ultimagear กล่องใส่ตัวต่อพันปีนะครับ อันนี้เป็น Gold รู้สึกว่าจะอ่านว่า Sarcophagus นะครับจะแปลว่าโลงศพนะครับ ก็โลงศพสีทองครับ แต่เป้าหมายหลักของเล่นชิ้นนี้นะครับ ก็คือเป็นโมเดลประกอบใส่ตัวต่อพันปีนั่นเอง ตัวต่อพันปีนี่ช่องเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ อันนั้นจะเป็นของคุณ CODEHERO ต่อก็โอ้ต่อกันหลายชั่วโมงเลยกว่าจะต่อเสร็จ อันนี้มันจะต่อยากหรือต่อง่ายไงเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ เริ่มจากตัวกล่องนะครับ อันนี้มาจากซีรีส์ยูกิโอนะครับโอ้ช่วงนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับเพราะมีเกมตัวยูกิโอมาสเตอร์มา ตัวกล่องนะครับเรียกว่ากล่องสวยมากครับ เป็นสีทองสะท้อนแสงนะครับ ถ้าเป็นการ์ดนี่ก็เรียกว่าultra rare ได้เลยนะครับเนี่ย นี่ข้างกล่องจะเป็นครับ ประกอบเสร็จมันก็จะเป็นกล่องหน้าตาอย่างนี้เหมือนกับของยูกิเลยนะครับ ก็ในเนื้อเรื่องนะครับก็คือยูกิเขาจะตัวต่อพันปีครับก่อนที่จะต่อไปเป็นมันจะเป็น puzzle นะครับ คือก่อนจะต่อก็คือชิ้นส่วนมันจะอยู่ในกล่องนี้ ข้างกล่องนะครับ อันนี้มีมอกนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนให้ประมาณนี้ครับ ก็คือมีกี่แผงเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8นะครับอู้มีแค่8แผงเองครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีคู่มือประกอบนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนการประกอบครับง่ายๆนะครับ จากที่ผมดูมาแทบจะเรียกว่าประกบหน้าประกบหลังครับ ขั้นตอนที่1แกะประกบนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วง่ายเลยนะเนี่ย นี่ครับตัวต่อพันปีก็จะหน้าตาอย่างนี้พอประกอบเสร็จนะครับ อันนี้อาจจะต้องซื้ออีกกล่องนึงมาเพื่อใส่ชิ้นส่วนลงไปในกล่องนะครับ แล้วก็อาจจะต้องทำสีเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำสีนะครับ แต่ว่าผมมีเพื่อนที่ทำสีแล้วก็คือคุณ woodpecker นั่นเอง ถ้าทำสีแล้วจะเป็นไงเดี๋ยวผม ถ่ายรูปให้ดูอีกทีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ จันแท้ข้างในนะครับ นี่ตัวแผงครับก็จะหน้าตาแบบนี้เลย สีก็จะเป็นสีทองแบบพลาสติกนะครับ อาจจะมีตำหนิครับ นี่แบบนี้ตำหนิอย่างนี้ ผมก็เลยแนะนำให้ลงสีทำสีไว้หน่อยจะดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่าทุกแผงจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ไหมหรือว่าจะเป็นเฉพาะแผงของผมนะ นี่มีแผงให้ประมาณนี้ครับ สีก็จะเป็นสีทองหม่นๆนะครับ ถ้าถามว่าสวยไหมผมคิดว่าอาจจะต้องทำสีเพิ่มอีกสักเยอะเลยล่ะ นี่จำนวนแผงก็จะมีให้ ประมาณนี้นะครับ นี่มีรูปตัวดวงตานะครับ3 4มีกี่แผงเนี่ย1 2 3 4 5 6มี6นะ แล้วก็มี คู่มือในการประกอบนะครับไหนขอดูคู่มือหน่อยสิ คู่มือประมาณนี้นะครับ ดูโอ้คู่มือนี่สั้นมากถ้าเทียบกับตัวต่อพันปีนี่อย่างเยอะเลย อันนี้ใช้เวลาประกอบแป๊บเดียวน่าจะเสร็จนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะครับ โอเคลุยกันเลย let's go โอเคครับหลังจากที่เราใช้เวลาประกอบไม่นานครับในสุดผมก็ประกอบเจ้ากล่องที่ใส่ตัวต่อพันปีนี่เสร็จสักทีนะครับเรียกได้ว่าประกอบง่ายมากเลยครับแทบจะเรียกว่าประกบหน้าประกบหลังครับแล้วก็ชิ้นส่วนมารวมกันครับใช้เวลาไม่นานนะครับประกอบง่ายต่างกับตัวต่อพันปีนะครับแต่ว่าผมคงต้องขอบอกก่อนว่าผมค่อนข้างที่จะ ขัดใจกับตัวเนื้อพลาสติกมากครับเพราะว่าตัวเนื้อพลาสติกครับมันมีพวกรอยอะไรแบบรอยจากโรงงานครับค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เวลาตัดชิ้นส่วนนะครับมันก็จะเป็นรอยขาวๆเนี่ยติดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ตามที่บอกครับคือผมก็แนะนำให้ฉีดสเปรย์สีครับอีกทีนะครับส่วนตัวสีที่แนะนำนะครับผมแนะนำเป็นตัว Tamiya Color TS 21 Go แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ว่าหน้าตาเป็นไงถ้าพวกนั้นก็จะสีสวยครับมันจะเป็นทองขาวเลย หรือไม่ก็เดี๋ยวผมขึ้น2รูปให้กันแล้วกันนะครับเป็นของคุณ Woodpecker นะครับก็จะมีทอง2สีครับถ้าเป็นสีแบบไหนเดี๋ยวผมค่อยใส่รายละเอียดให้อีกทีนะครับอันนั้นก็สวยเลย แล้วก็หลายท่านอาจจะสงสัยว่ามันใส่ตัวต่อพันปีได้จริงไหมคือมันใส่ตัวต่อพันปีแบบประกอบเสร็จคงจะใส่ไม่ได้ครับเพราะว่าประกอบเสร็จเป็นคงขนาดประมาณเท่ากล่องนี้ครับแต่ถ้าถอดชิ้นส่วนมาถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูของคุณ Woodpecker เหมือนกันนะครับใส่ได้สวยเลยด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ความยาวของตัวกล่องนะครับว่ามันเอาไปใส่อย่างอื่นนี่ขนาดมันจะประมาณเท่าไหร่ ผมจะวัดจากตัวเปิดกล่องนะครับอ้อทีนี้ตัวฝากล่องนะครับมันเป็นอย่างนี้ตรงนี้มันจะเป็น2ชั้นนี้นะครับเปิดปิดอย่างนี้ ถ้าถามว่ามันมีตัวล็อกไหมก็คงจะไม่มีนะครับเพราะว่าถ้าสมมติถ้าเรากลับด้านแค่กลับด้านนะครับก็หลุดละ เพราะฉะนั้นการจะเอาไปใส่อะไรที่สำคัญมากผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับตัวกล่องครับเปิดออกมาเปิดฝาตรงนี้ออกมาก็เปิดได้แล้วนะครับ ข้างในจะมีความลึกกว้างประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมวัดให้ อันนี้เดี๋ยวผมจะวัดจากแนวนี้ก่อนนะครับแนวนี้จะอยู่ที่ราวๆ13 เซนได้นะครับที่จริงก็ไม่ถึง13นะแต่นี่ผมตีเป็นกว้างๆแล้วกันนะครับ13 เซนได้ แล้วก็แนวนี้จะอยู่ที่ ประมาณ9เซนนะครับ ก็คือ9คูณ13นะครับความลึกเราจะอยู่ที่ ประมาณ6เซนได้นะครับอยู่ที่ประมาณ6เซนได้ มาดูที่น้ำหนักกันดีกว่านะครับน้ำหนักรวมฝาด้วยนะครับนี่ผมขอใช้ที่ชั่งน้ำหนักหน่อยนะ โชะไป น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ238 37 กรัมนะครับอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับแต่ก็คร่าวๆประมาณนี้ ทีนี้แน่นอนครับว่ามันเป็นกล่องที่มาจากซีรีส์ยูกิโอผมเชื่อว่าหลายท่านจะต้องเอาไปใส่การ์ดแน่นอนนะครับ ซึ่งก็ตามที่ผมบอกครับก็คือตัวฝากล่องมันไม่ได้มีระบบปิดดีขนาดนั้นนะครับ ก็ใส่การ์ดยังไงก็ระวังกระจุยนะครับ ก็ถ้าเปิดออกมานะครับ ใส่การ์ดผมแนะนำว่าถ้าจะใส่การ์ดนะครับให้ใส่เป็นกล่องการ์ดนะครับ ก็คือใส่กล่องในกล่องที อันนี้เป็นกล่องการ์ดยูกินะครับ ใส่ไปมันจะใส่ได้เนี่ยพอดีเลยครับ อาจจะมีที่เหลือนิดหน่อย เพราะว่าข้างในกล่องนะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้ ถ้าเราใส่การ์ดเดี่ยวๆไปการ์ดไม่จะสามารถกระจุยกระจายได้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราอาจจะใส่พวกเครื่องคิดเลขลูกเต๋าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับลงไปอีกทีหนึ่ง ทีนี้ผมแนะนำว่าถ้าจะใส่เป็นกล่องก็คือต้องใส่เป็นกล่องเล็กจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้านี้ผมใส่เป็น อันนี้จะเป็นกล่องการ์ดแบบทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะปิดไม่ได้เพราะมันจะนูนเกินนะครับ จะนูนเกินปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็เคยเห็นพวกแม่เหล็กนะครับ ก็คืออาจจะเป็นแม่เหล็กเล็กๆซื้อแม่เหล็กเล็กๆนะครับ ขนาดประมาณแผ่นกระดาษนะครับ ติดตามสี่มุมก็ได้นะครับ มันน่าช่วยในการล็อกได้ดียิ่งขึ้น โอเคครับ ก็เข้าประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับเจ้ากล่องตัวต่อพันปีตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจยังไงครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะหาลิงก์ร้านค้าไว้ให้ อันนี้ผมซื้อมาในราคาประมาณ 1,200 นะครับ ถ้าซื้อตอนนี้ก็อาจจะอยู่ที่ราวๆ 1,300 1,500 นะครับ ถ้าใครสนใจก็เม้นบอกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เย้ บ๊ายบาย